เป็นล็อกไว้นะพี่
เฮ้ยจะไม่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 
นู่นต้องคนโน้น
ไม่ได้แล้วฝั่งไม่ได้ไม่ได้แล้วพังแล้วพังแล้วเล่นหน้าเลยเล่นหน้าเลย เราทำบล็อกการระเบิดแล้ว ไม่เด็กไฮไม่เด็กไฮรีวิวเหรอ
เหล็กหายอยู่ในกล่องครับ กล่องกล่องริมสุดซ้ายสุดลงไปอ่ะ วิ่งตรงยาวเลย
เฮ้ยขอกำลังใจขอกำลังใจหน่อยคนดู
อืม
ผมไม่ไหวแล้ว
ลนแล้วเนี่ย
สวย
เฮ้ยกล่องแม่งอยู่ข้างล่างเลยวะ
ต้อง เดี๋ยวต้อง
นี่นะชุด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 แยกก่อนเด้อชุดแยกก่อนเด้อ
ต้องคนล็อกไอ้โคตรหินอ่ะ
คนที่คนที่คนที่ยิงไม่ได้คนที่ยิงไม่ได้
ไม่ใช่ต้องล็อกเราต้อง มาเห็นเดี๋ยวจับแต่ตรงนี้แหละไม่เป็นไร
จับไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมคุมไอ้นี่คุมหน้าให้
แล้วทำไมบิวแดงวะ บ้านพังกันเนี่ยบิวแดงอ่ะ
บิวใครบิวเราบิว
บิวเรา
อะไร
พันเล็กเองครับพี่
ตาย
สวย
ตายไหม
มันตายเต็มเลย
แดงยังหายแดงยัง
หายแล้วหายแล้วแล้ว
หายแล้วแล้วแล้ว
สามสิบหกชั่วโมงวันฝ่า
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เนี่ยเราต้องวางของเนี่ยคนครบได้ยิงนั่งยิงได้ยิงข้างล่างได้
ใช่ใช่ใช่เขาเปิดแต่ยังไหมเขาเปิดแต่ยัง
ทำงานแล้ว
เดี๋ยวผมจะลงไปยิงข้างล่างกันนะ
ไปไปเดี๋ยวผมไปช่วย
ไปไปเดี๋ยวครบไป
เฮ้ยผมมา
ใครครบเนี่ย
ผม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 
เดี๋ยวผมบนก็ได้มา
ผมมาเล่นล่างให้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปล่างสามคนหรอ
เฮียไม่ถึง ได้ถัง
อืม
เฮ้ยพี่เดี๋ยวโยนของทิ้ง
เฮ้ย
เฮ้ยทางไหนทางไหน ทางไหนทางไหน
ขอเดิมขอเดิมขอเดิมดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน
เฮ้ยบ้องมาพี่
บ้อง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 
ไม่ไม่ไม่บอกกันระเบิดใช่ปะ
เนี่ยการการใส่ก็จะติดนี่ไง การติดเพราะการระเบิดนี่ไง
ใครอยู่ข้างหน้ากูวะ
ฝั่งของเปล่า
การใส่บล็อกการระเบิดนี่ไง
ใครว่า เอ็ม สอง นะ
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
เก็บเก็บเก็บ
มาเยอะบ้องมาเยอะ
เรายิงเลย
ทำประตูรอเลยทำประตูรอ
โอ้โหเหี้ย
ผม
ผมหายอยู่ผมหายครบอยู่ผมหายครบอยู่
ผมก็จะลงไปเล่นอยู่เนี่ย
ตาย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 
เพื่อเพื่อลงทิศเอาบ้องไม่
ตาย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 
ตายตาย
ปิดประตูด้วย
ห้องของนะพี่ฟิตห้องนั้นน่ะ
มีป้อมป้อมปืนอยู่ไม่ค่อยกลัว
โอเคหลังบ้านมีปืนใช่ไหม
เยอะลงมาตรงนี้ทำไมวะเนี่ย
ตาย
แตกยังแตกแตกยัง
ไม่ตายไม่ตาย แต่ปะ
แต่
เรื่องผมตัวตรง
ห้องของนะห้องของนะข้างบนฝั่งขวา
ไม่รับเลยอ่ะ
ขอไว้ขอขอไว้ให้มันอัพ
เลยเลย
ขอไปอยู่
มันอัพมันบล็อกมันบล็อกบล็อกตาย ยูโฟ
ไปเลย
กบทับ
ของของห้องของห้องของ นั่นน่ะห้องของ
ข้าง
นั่นแหละห้องของนั่นแหละห้องของ
ไม่กล่องมันเท่ว่ะ
ยิงเข้าไปเดี๋ยวผมกดให้
มันยังไงนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเราซีโฟเดี๋ยวเราซีโฟแป๊บนึง
นี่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  ตะปิดต้องลุก
ฮะ
ตะปิดหลัง
ซีโฟมาแล้ว
สองสองลูกไฟมีป่ะลูกไฟมาเยอะป่ะ
หมดหมดพี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วลูกไฟ
พอแล้วสองลูก
ผมมาสองร้อยเอง
ไหน ตรงไหน
ทำไมทำไมจะบิ้วได้ไหมทำไมจะบิ้วได้
บิวบิวบิวลบลบ
ตรงไหนตรงไหน
เอ้ยมันย้ายบิวเหรอ
ตรงไหนเบล
จบเลยจบก่อนจบก่อน
จะไม่เยอะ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  แป๊บนึง บอลบอล
ไปข้างบนข้างบนข้างบนเดี๋ยว
อีกอันนึง
ตาย
ตาย
อีกอันนึงเดฟิต
เอ้าไม่ทันแล้วซีโฟมีสองลูก
สอง
เป็นไรเป็นไร
เอา แอล อาร์ มาป่ะ
เฮ้ยมามามา ตายไหมตายไหม คุมไม่หน่อยคุมไม่หน่อย
สวยสวยคุมอยู่คุมอยู่คุมบนอยู่คุมบน
สองสองเอา แอล อาร์ มาป่ะ
ไม่ได้เอามา
ที่พลาดแล้ว
มัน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 รีมู
เฮ้ยบองบองหมด
เข้ามาเท่าไหร่
หมดยังในบ้านในบ้านอ่ะ
นี่มีซีโฟ
รอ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 เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวลองดูให้
เดี๋ยวเอาเองไม่ต้องไม่ต้องลงมาขึ้นบนละ
ปุ้ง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 ลันลันลัน
โอเคโอเค อะไรวะเอ้ยพวกร้อง
นี่นี่นี่อันเนี้ยบิวเนี่ย แถวเนี้ยเนี่ย
เหลือสามร้อยเหลือสามร้อย
เอาเลยต่อต่อต่อเลย
จากบนลงไปเนี่ย
ซีโฟแปดลูก
อืม
มองไม่เห็นวะ ไอ้เหี้ยมันติดต้นไม้ต้นเนี้ยไอ้สองกูเนี่ยเนี่ยขวามือ
โอ้โห โดนไม่
ต้นไม้ขวามือเนี่ยมันติด มองไม่
เติมดึงเติมมันดึง
เห็น ระวังด้วยระวังด้วย
ตรงไหนตรงไหนทำไม
ข้างล่างข้างล่างเลยที่เลือดช่องสามร้อยอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละหน้าแกเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เหลือเท่าไหร่ตรงเนี้ย
ใส่ละ
เฮ้ยคนมันที่คนให้ไม่ได้หมดวะ
ดีแล้วปากดีนะเนี่ย
กองกองกอง
โอ้โห
อีกอันนึงอันนึงอันนี้อันนี้เดินเดินเดินนี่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  เอ้ยมันอัพอะ มา
มาดิตัวเนี้ย
ระวังด้วยระวังด้วย
บอกแล้ว
เข้ามาเลย
ไปเดินสวนแล้วจะพึ่ง
กระไดไม่ได้มาหรือกระไดอ่ะ
มาผมมา
ใครวิ่งวะมันต้องเยอะมึงไปกูไม่ค่อยแม่นด้วย
ไอ้ช่องมันบล็อกตายไม่โดนในบ้าน
เออมันต้องบล็อกของอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวลื้อผ่านเลย
มืดมืดมืด
เดี๋ยวลื้อผ่านเลย
เหลือบ้านเดียวแล้วเนี่ยต้องไปของไม้หมด
เออ
กลับบ้านใครก็ได้กลับบ้านใครก็ได้
เออแต่ผมทีพีออกมาน่ะ
ผมผมทีพีไม่ได้ผมทีพีไม่ได้ ผมทีพีไม่ได้
ว่า
โยโยนต้นดำเลย
ขอโยกตัวดำให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโยนให้เดี๋ยวผมโยนให้
บนอะไรมาเข้ามันวะ
สองสองครบไปสองครบไป
โอเคโอเค ผมมาพันนึงอะ จะเป็นกับเรา
โอ้ยเซิร์ฟแหลกเหี้ย
เราไปแล้วจะเป็นเจอไหมนะ
เจอเจอเจอ
มาเร็ว
ดำอ่ะ
เออมา
ๆเมน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โยนเยอะ
เราอยู่พี่เมนเราอยู่
วายโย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 
ว้าว
มายัง
ว้าว
ครับ มาแล้วมาแล้ว สองหลบสองหลบนะ
โยนไปเลย
ทำอะไร
มีลูกเดียว
โยนลงมาแล้วอ๋อไอ้เหี้ยไม่ติดนี่อีก
มีต้องเลยมันน่าจะ
เห็นไหม
เนี่ย
เป็นที่พวกมีนะ
มีมีสองลูกนี้ในกล่องมันเต็มเลย
โอเคโอเค
ที่พวกมีนะ
ในกล่องมันเต็มเลย
กะกะ อ่าลงไปแล้วสามเมตร พันหนึ่ง สัตว์เอ้ยเปิดหมดก๊อต
บ้องมีลูกป่ะวะเนี่ยไม่มีเลย
สัตว์เปิดหมดก๊อตกระตุกที่หายแล้วว่าตะพิษ
เฮ้ยบ้านนี้ผมโดนยิงไม่ตายว่ะ
โอ้ย
ผมอยู่เหรอ
บิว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 
บิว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 
ก็มาเลยครับ
ยิงเตียงยิงเตียงยิงเตียงก่อนยิงเตียงก่อน
ดีแล้วแล้วกดกดกด
บล็อกบล็อกได้ไหมน่ะ
เล็กเล็กบ้านเราได้เลยเหรอ บล็อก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 
ตรงไหนตรงไหน เจอบิวแล้ว
เจอบิวแล้ว
ไอ้สองกูไปไหนแล้ววะ
เราไปเก็บของ
บล็อกได้
เก็บของด้านนู้นนะ
ไม่มีเลข
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไปดีนะ
เราไม่มีเลขวะ
มีมีแต่บอลบอลแล้วบอลแล้ว
เร็วเร็วเร็ว ยิงบนเหรอ
ไอ้มันห้าวนะ
เด็กคนนี้มันห้าว
ไอ้มันห้าว
อืม
ไม่ต้องถามนะว่ากูเข้าบ้านยังไงอย่าถามนะ
นี่ไง
โอ้โห
เข้าบ้านเรามาได้ยังไง
โอ้โหของ
บอกเอ็มห้าร้อย
ของบ้านโคตรเยอะ
ยังไม่หมดนะ
ห้าร้อย
ยัง
เฮ้ย
ยืนนะยืนนะ
ใครใครใครพูดอะไรวะ
เก็บของแป๊บเก็บของแป๊บเก็บของแป๊บของเต็มตัว
เฮ้ย เฮ้ยยูยูปากดีอ่ะ
อยู่ฝั่งนี้ก็มาอยู่ฝั่งนี้ก็มา
เฮ้ยยูยูปากดีอ่ะ I speak Thailand you เข้าใจไหม
ไอ้ยี่กระสุนดำแม่งอยู่พันกว่า
พันนะ
ใครเก็บไปวะ ใครเก็บไปแม่เดี๋ยวเจอผมออกเดี๋ยวเดินมือมีอะไรหรือเปล่า
ห้า